ตอนที่ผมวัยเด็กพี่น้องเรามีสามคนเราผมยาวทุกคนคุณแม่ผมจะต้องตื่นเช้าขึ้นมาทุกวันอาบน้ำแต่งตัวสระผมหวีเหาให้กับพวกเราแล้วก็เตรียมตัวเตรียม breakfast เพื่อที่จะให้พวกเราแล้วก็ไปส่งไปส่งที่หน้ารถตู้แบบนี้ทุกๆวันไม่ว่าคืนก่อนหน้านั้นเธอจะได้นอนหรือเธอจะไม่ได้นอน แล้วมีอยู่วันหนึ่งที่คุณแม่ผมเองในช่วงที่วัยผมเก้าขวบ คุณแม่ผมทะเลาะคุณพ่อผมเหมือนเดิม แล้วก็ ขอโทษด้วยนะครับแต่คุณพ่อคุณแม่ผมทะเลาะกันเหมือนเดิมในคืนวัยประมาณตีสองแล้วคุณแม่ผมหนีออกมาจากห้องคุณพ่อเพื่อวิ่งเข้ามาในห้องของเด็กแล้วตอนนั้นผมนอนอยู่ประมาณตีสองผมเป็นคนที่เปิดประตูขึ้นมาแล้วแม่ผมวิ่งขึ้นมาด้วยความตกใจวันนั้นผมเห็นสภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่ร่างกายทั้งมนุษย์ของเราน้ำในร่างกายของมนุษย์คนเราที่สามารถออกได้ออกจากร่างกายของเธอหมดเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำตาน้ำลายน้ำมูกหรือเหงื่อทุกส่วนออกจากร่างกายของเธอวันนั้นคุณแม่กอดลูกๆทั้งสามคนในวัยเจ็ดขวบผมเก้าขวบแล้วก็พี่สาวผมในวัยสิบขวบกอดพวกเราด้วยความกลัวในวัยประมาณในช่วงเวลาประมาณตีสองแล้วก็เล่าให้พวกเราฟังเหมือนกับว่าพวกเราเข้าใจว่าโลกข้างหน้าเนี่ยมันมันดีหรือมันสวยงามหรือมันโหดร้ายแค่ไหนแล้วเล่าให้เราฟังโดยเฉพาะมองที่ลูกชายทั้งสองคนคือผมกับน้องชายแล้วบอกว่าเห็นแล้วใช่ไหมว่าถ้าเธอโตขึ้นถ้าเธอไม่ให้เกียรติผู้หญิงถ้าเธอทำร้ายผู้หญิงถ้าเธอเล่นพนันนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพวกเธอพูดกับเราเหมือนผมรู้ว่าโลกนี้มันเป็นยังไง ผมจำได้ว่าวันนั้นผมกอดคุณแม่ผมอย่างแรงกล้าและผมบอกคุณแม่ผมเลยว่าผมจะทำให้ทั้งโลกรู้จักชื่อผม ผมไม่รู้ด้วยว่าผมจะทำเรื่องพวกนี้แบบไหนมันจะเกิดขึ้นหรือต้องฝ่าฟันอะไรบ้างแต่นั่นคือพันธสัญญานั่นคือคอมมิชเมนต์ที่ผมบอกคุณแม่ผมในวัยเก้าขวบ เวลาผ่านไปประมาณปีหนึ่งผมเรียนที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุยที่เกาะสมุยนะครับมาเซอร์เจมมาในขณะนั้นที่เป็นอธิการบดีให้เรานั่งสมาธิทุกๆเช้าแล้วก็วันหนึ่งก็บอกว่าใครอยากจะแชร์ประสบการณ์การเรื่องนั่งสมาธิบ้างว่าเราเรียนว่าเรานั่งสมาธิแล้วเป็นยังไงต่อหน้าเด็ก หนึ่งพันสามร้อย คนผมยกมือคนแรกของโรงเรียนแล้วผมก็ไปพูดหน้าไมโครโฟนพูดในสิ่งที่เขาไม่ได้ถามเลยผมประกาศโรงเรียนว่าผมประกาศต่อหน้าทั้งโรงเรียนว่าผมจะทำให้ทั้งโลกรู้จักชื่อผม วันนี้มันอาจฟังดูดีมันอาจดูฟังดูหาญกล้ามันฟังดูเก่งกาจมากมายแต่วันนั้นด้วยรูปลักษณ์หน้าตาของผมที่แตกต่างจากคนท้องถิ่นผมคือโจ๊กเกอร์ของโรงเรียนตลอดทั้งปีเลย แล้วพอเวลาผ่านมาอีกสักระยะหนึ่ง คุณแม่ผมเริ่มเห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษและรู้ว่าถ้าเรายังอยู่ในโรงเรียนไทย นานๆเข้าไปเนี่ยภาษาอังกฤษของเราเปรียบเทียบถ้าใครมีเพื่อนเป็นคนอินเดียจะรู้ดีว่าการศึกษาคือเรื่องสำคัญมากและรู้ว่าถ้าเรายังอยู่ในโรงเรียนไทยภาษาอังกฤษของเราไม่ไปไหนแน่เลยพยายามที่จะพาผมไปเรียนต่ออินเดียให้ได้ด้วยค่าใช้จ่ายที่ถูกแต่คุณพ่อผมเองก็มีปัญหากับทางบ้านมีปัญหาคุณแม่ผมและไม่ยอมเซ็นทำพาสปอร์ตให้กับผมทำให้ผมไม่สามารถไปเรียนต่ออินเดียได้แต่แม่ผมเป็นประเภทหมากัดไม่ปล่อยคือถ้าฉันจะเอาฉันจะเอาให้ได้แม่ผมยอมที่จะพาลูกมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็หาโรงเรียนอินเตอร์เพื่อให้ลูกได้เรียนวันนั้นเราไปหลายโรงเรียนมากๆเราสอบเข้าสอบเข้าแล้วเราสอบไม่ติดสักที่เลยเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกสอบไม่อ่านอ่านหนังสือไม่ออกก็แน่นอนว่าทำข้อสอบไม่ได้จนสุดท้ายมีอยู่โรงเรียนหนึ่งแถวบางนารับเราเข้าเรียนผมชอบโรงเรียนโรงเรียนดูสวยงามทุกอย่างดูดีไปหมดเลยแถวบางนานะครับผมเข้าไปข้างใน แล้วตอนระหว่างที่เขารับเราเรียนเขาก็ยื่นค่าเทอมใบเอกสารการเงินให้กับคุณแม่ของผม คุณแม่ของผมมองเอกสารใบนั้น แล้วก็มองหน้าผม ค่าเทอมวันนั้นรู้ไหมครับว่าคือเท่าไหร่ ต่อปีคือ เจ็ดแสน บาท คุณแม่ผมมองเอกสารอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มองหน้าผมแล้วถามผมในวัย สิบสาม ขวบตอนนั้นว่าคิดว่าแม่ทำได้ไหมลูก วันนั้นผม สิบสาม ขวบผมไม่รู้ด้วยว่าคุณค่าของเงิน สิบ บาท ร้อย บาท พัน บาท หรือ หนึ่งหมื่น บาทมันมีค่าเท่าไหร่ เราจะรู้คุณค่าของเงินก็ต่อเมื่อเราสามารถประเมินได้ว่าเงิน หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเราสามารถซื้อข้าวได้กี่มื้อหรือซื้อน้ำดื่มได้กี่ขวด เราถึงจะเริ่มประเมินได้ว่า หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งล้านมันมีค่าเท่าไหร่จริงๆ แต่ผมตอบแม่กลับไปว่าทำได้สิครับแม่ และแม่ผมก็ no doubt เชื่อผมแล้วก็พาผมเข้าโรงเรียนนั้นทันที ผมอยู่ในโรงเรียนนั้นตลอด สาม ปีผลิตแขนหุ่นยนต์ครั้งแรก เราได้ออกสื่อหนังสือพิมพ์สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ใช้ชีวิตทุกอย่างเหมือนเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งทำ เล่นกีฬาออกกำลังกายมีความรัก เรียนหนังสือ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทำทุกอย่างเหมือนที่วัยรุ่นคนหนึ่งทำ แต่พอออกมาได้ สาม ปีตอนผมกำลังจะเข้าม ห้า ผมเดินเข้าโรงเรียนหรือเกรดสิบ ผมกำลังเกรดสิบเอ็ด ผมกำลังจะเดินเข้าโรงเรียน โรงเรียนไล่ผมออก ผมตกใจมากว่าผมทำอะไรผิดสุดท้ายโรงเรียนบอกว่าไม่รู้หรอว่าคุณแม่ค้างค่าเทอมโรงเรียนมาตลอด สาม ปี รวมๆแล้ว สี่ ล้านบาทรวมสองพี่น้อง คุณแม่ผมพยายามต่อรองเขาเห็นว่าโอเคเป็นเด็กดีลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สอง ล้านบาท แล้วก็ demand เลยว่าวันนี้ต้องจ่าย ห้าแสน บาทถึงจะให้เรียนต่อ วันนั้นเป็นวันแรกที่มันทำให้ผมได้รู้ว่าจริงๆแล้วบ้านผมมีปัญหาเรื่องการเงินมาตลอดแต่เราไม่เคยรับรู้รับทราบเลย แล้วผมขอบคุณโรงเรียนมากที่วันนั้นเขาไล่ผมออก ถ้าวันนั้นเขาไม่ไล่ผมออก ผมก็จะยังอยู่ในระบบที่เรียนมาเข้ามหาลัยหางานทำในแบบที่ process ทุกอย่างจะทำ แล้วผมเชื่อไหมครับว่าทุกวันที่ผมอยู่โรงเรียนผมลืมไปแล้วด้วยว่าเป้าหมาย หรือพันธสัญญาที่ผมให้ไว้กับคุณแม่ผมในวัย สิบเอ็ด ขวบนั้นคืออะไร เพราะผมใช้ชีวิตเหมือนที่คนใช้เหมือนที่นักเรียนคนหนึ่งมีหน้าที่ทำคือแค่เรียนหนังสือ แต่วันที่เขาไล่ผมออก ทุกอย่างที่เคยคิดเคยพูดไว้กับคุณแม่ผมในวัย สิบเอ็ด ขวบเหมือนตีเข้ามาในหัวผมแล้วผมจำได้หมดเลย ผมเชื่อว่าเราทุกคนในห้องนี้ก็เหมือนกันเราเคยมีเป้าหมาย เราเคยมี goal แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ช่าง เราจะลืมมัน แล้ววันนั้นมันทำให้ทุกอย่างกลับเข้ามาหาผม